ทำอะไรเนี่ยทำอะไร ทำอะไรดิ ลมควันกัน
ตายซะ เรียบร้อย เป็นอุ๊ ไม่โดนไม่โดนโอ้ไม่โดนวาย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  โอ้
มีเยอะเย้ย
ไม่โดนไม่โดนหรอก
ไม่นะ
วายวาย
มีเยอะเย้ย
เออ เออเออ นี่ไง นี่ นี่
ตายซ้ำ
ตุ่มอุ้ยไม่ตายได้ไงนี่
คนมันอืดคนมันอืด
ไม่ใช่คนเลย เอาหมัดไปสู้กับเอามีตัวตายมีตัวตาย
จะมาตายเพราะอย่างนี้เนี่ยนะ
มีตัวตายมีตัวตายมีตัวตาย
จะมาตายเลยเพราะอย่างนี้ ไหนเอ่ย เพราะคนเก่งเอายิงไม่โดนอีก
เออ อยู่ไหน
ใจเย็นนะใจ
มันเป็นการซุ่มโจมตี
เย็นนะ ใจเย็น ตาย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  ขอปืนก่อน จะรอด
ตายซะ อย่าตามมานะ อย่าตามมานะ
โอ้ยไม่ทันเห็นแก๊สพิษ ไม่มันวางเต็มไปหมดเลย เยอะไหน เอ้ย
หนทางการฝึกของเจ้ายังอีกยาวไกล ฝีมือเรามันช่างห่างชั้นกันเยี่ยงนัก
ก็คนเพิ่งเคยเล่น
ข้าละสงสารเจ้าจริงๆ
คนเพิ่งเคยเล่น
เอาไป เอาไป เอาไป
เหมือนในหนังเกิดตายวนเวียนอะ ที่ว่าตายเกิดตายเกิดจนกว่าจะเก่ง อะไรอะ
อุ้ยอุ้ย มองเห็นได้ไง
เก่งสิ
มองเห็นเองแล้ว ใช่สิจอใหญ่นี่27 นิ้วนี่
พูดเหมือนน้อยใจยิงไม่โดนอีก อีกกระสุนมา
ตายซะ ตายซะ
ไม่ตาย
ตายซะ
ไม่ตายหรอก
แน่ใจ
แน่ใจสิ
เราจะวิ่งไปต่อยดิ ไม่เก็บกระสุนหรอกไม่เก็บ
แน่ใจสิแน่ใจนะ เอาเหรอหนึ่ง อย่าซ่าอย่าซ่า อยู่ไหนนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เคยเห็นสไปเดอร์แมนเปล่า
อยู่ไหนนาะ อยู่ไหนนาะ ท่านอาจารย์ต้องเรียกเหน่งท่านอาจารย์ใช่ไหมตอนนี้
อืม ใช่ใช่ใช่
วันนี้ข้ามาซ้อมมือกับท่าน
ได้ข้าจะออมมือให้เจ้าโดยที่ข้าจะไม่ใช้วุธสักอย่างเลย
ไม่ใช่กระสุนเหรอ
นี่ไง <laughs> นี่ไง ข้าจะฝึก
สุดโอ
ให้เจ้ารู้ว่าตัวละครที่เจ้าเล่นนั้นมันเล่นยังไง
้ ยท่านอาจารย์ มา ทำไมท่านอาจารย์โหดแบบนี้
ไม่งั้นจะถูกเรียกไม่งั้นจะเป็นอาจารย์เหรอ เอ้าเจ้าท้าทายเจ้าท้าทายข้า
ขู่ไปหนึ่งนัด อยู่นิ่งๆก่อน
เจ้าท้าทายข้าเจ้าท้าทายข้าเจ้าท้าทายข้า
หยุด บ้าจริง ไหนล่ะ
เดี๋ยวเจ้าจะได้รู้จักพลังแห่งเพลิงโลกาวินาศ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เออ พลังเพลิง พลังไฟ
เฮ้ย
พลังไฟ
ใจเย็นสิ
พลังไฟ พลังไฟ
ท่านอาจารย์
พลังไฟ
ทำไมมันโหดจัง เอาไหมเอาไหม เกิดตายวนเวียนครับ กี่รอบแล้วเนี่ย
เออเดี๋ยวเลือดน้อยอย่าเพิ่งใจเย็น
มาหนึ่งตอนนี้ปืนสั้นก็ได้เหรอ ต่อให้เห็นว่าเลือดน้อย
เออ
เก่งแล้วเราอ่ะ
นี่ไง
เอา
นี่ไง อ้วตายคู่
<laughs>
เอออย่าใจเย็นใจเย็น
นี
เออ่
อย่าแหยมเหน่ง
นี่ไง
กระสุนหมดเดียว
นี่ไงนี่ไง วิ่งหนีดีกว่าอย่ามาเกิดทีหลัง
กระสุนหมด
ไอ้เล่ไม่โดนอะแหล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 ะ
เอากดผิดอีก
แหละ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 
<coughs> เอา
เออ
ไม่ไปหรอก
เอาพี่ไปกิน พี่ไปกิน พี่ไปกิน เติมเลือด เออ
ยิงโดนเลย ไหนอะเน่งชอบไปมุมสูงเหรอ
ไม่มุมสูงก็ได้ มุมเสยเนี่ย
ได้ยินเสียง ได้ยินเสียง
เอ้ย นี่ นี่เออ
ตายไหมเนี่ยเมื่อกี้
ตาย
เหรอ เยี่ยม
อืม
นี่เป็นคอร์สอบรมการ ฝึกยิง นะครับ มันจึงเดือดเอาไหนล่ะ เสียงเหมือนอะไรสักอย่าง อุ้ย ฮึฮึ ฮึ
จุ๊บหลบหลบข้าหลบได้แต่เจ้าหลบไม่ได้
เสียงอะไรอื้อ
เจ้าหลบไม่ได้แต่ข้าหลบได้
ก็คนเล่นไม่เป็นนะ
เดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวเข้ามา เออ
ตายไหม
ตาย
อ๋อเข้าไปโดนสะเก็ดไฟก็ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
เอ้าตายจ้อย
เกิดไหนอย่ามาเกิดใกล้กัน ฆ่าทิ้ง
เกิดได้ยัง
ยัง
เสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไรคุ้นๆ เออเออ
เอ้ย
เออเออเออ ใจเย็นใจเย็นพ่อหนุ่ม
อีกหมัดเดียวเท่านั้น
อืม อืม
เจ้าต้องพิจารณาตัวเองใหม่แล้วเจ้าใช้ปืนเจ้าสู้หัดมือเปล่าไม่ได้
เอาใหม่มา มาเอามือเปล่าแล้วมา
<laughs>
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เออ
นี่
มือเปล่า
<laughs> ภูมิใจอะนะ ใช้ปืนสู้กับคนมือเปล่า ภูมิใจ อันนี้อะไรอ่ะ อืมอืมอืม อืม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  อย่าทำแบบนี้ บอกว่าอย่าทำแบบนี้ เดี๋ยวนะ กำลังอ่านเกมอยู่
เจ้าสู้มือเปล่าไม่ได้อีกแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่ อยู่ไหนอะท่านอาจารย์
ลองหลับตาแล้วฟังให้ดีสิจะได้ยินเสียงเท้า
ข้ารู้ว่าเจ้าชอบมาจากที่สูง
มันคือการลอบสัง มันคือการลอบสังหาร แบบนินจา เอ้ย
นินจายิงดากไปหนึ่งที ขำนินจาวะ นินจายังไงก็ยิงโดน เฮ้ยเกือบโดนเกือบโดน นินจาอะไรเนี่ย
นินจาไปแล้ว ไปแบบนินจามาแบบนินจา
ไปแบบนินจามาแบบชินจัง
จะไม่รู้หรอกข้าหายตัว หายตัว
ใช่เลย
ใช่
เสียงใหม่ก็เสียงนี้
เฮ้ยนี่ไงเอ้ยจุ๊บ
นี่ ในที่สุดข้าก็ฆ่าอาจารย์ได้สักที
เลือดเหลือน้อย โอ้โห เจ้ากำลังจะได้รับใบเอาอนุญาตให้ออกไปท้าทายศึกเจ้ายุทธภพ หากเจ้าชนะก็ได้แล้ว
อยู่ไหนวะ
นี่ไง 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 นี่ไง
กระสุนยัง reload อยู่
นี่ไง นี่ไง
reload อยู่อ่ะ
เจ้าสู้อาจารย์ไม่ได้ เจ้าก็ยอมรับมาเถอะมันเป็นเพียงแค่ข้ออ้าง
ได้ยินเสียงอะไรสัก
พลังแห่ง พลังแห่งอาจารย์ พลังแห่งอาจารย์พลังแห่งอาจารย์พลังแห่งอาจารย์
โอ้โห เห็นยังเห็นยัง ไม่โดนหรอก
ยังไม่เห็น
ไม่โดนหรอก
เอ้ย เอ้ยเอ้ยอย่ามาเล่นใกล้ๆไม่เล่นไม่เล่นใกล้ๆจริง
อยู่ไหนอะ
หายตัวหายตัว
อยู่ไหนซะแล้ว ไม่โดนหรอก ไม่โดนหรอก เห็นตัวแล้วไม่รอดหรอก
เออ
ก็บอกอยู่ว่าไม่รอดไม่รอด
ตายอยู่ข้างคุณเขา
ท่านอาจารย์
เดี๋ยวข้าจะสอนบทเรียนให้เจ้าอยู่ไหน
เจ้าหาข้าไม่เจอหรอก
คนที่ต้องซ่อนคือข้าไม่ใช่เจ้า เจ้ามีปืนข้าไม่มีปืน <laughs> ได้ถ้าเจ้าจะเล่นแบบนี้ เอ้ยนี่ไง นี่ไง
อย่าลี่ เออ
เจ้าต้องตายพลังของข้า
โอ้ ยเอาไหม
ข้าเผาเจ้าแล้วไม่เป็นไร เจ้าต้องไปอย่างสงบ ต้องไปอย่างสงบอยู่ไหน
เจอท่านอาจารย์แล้วว่ายังไงเอาไม่โดนไม่โดนหรอก
เอ๊รู้จักซิกแซกแล้วเหรอ รู้จักซิกแซกแล้วเหรอ เจ้ารู้จัก
ทำไมยิงไม่โดนวะ มันจะโง่อีกแล้ว ไม่ตายแล้วตายแล้ว
วาย
เฮ้ย
ตามสม ข้าไม่ให้เจ้าหยิบปืนหรอกเพราะเมื่อไหร่เจ้าหยิบปืนข้าก็จะแพ้เจ้า เพราะฉะนั้น ไม่มีทางให้หยิบปืน
เมื่อไรข้าจะออกศึกได้เนี่ยท่านอาจารย์
ไม่มีทางให้หยิบเกาะ เจ้าต้องเอาชนะข้าให้ได้ก่อน เอาเริ่มนับแล้ว
เอาใหม่ดีกว่ามาเอาสัก5
เริ่มตั้งแต่
รอบไหม
นับ
3 รอบ
สามรอบใช่ไหมเอาเริ่มใหม่เด้อ เดี๋ยวข้าจะรอเจ้าอยู่ข้างล่างข้าจะสอนวิชาให้เจ้า
ข้าจะชนะให้ได้ใน2 3 2 ใน 3พูดผิด
ได้ถ้าเจ้าชนะข้าได้ ข้าจะอนุญาตให้เจ้าออกไปจากขุนเขานี้ เพื่อไปตามหาร่างแท้
ไม่นะท่านอาจารย์ ยิงไม่โดนเลยอาจารย์
โชคดี
แต่นี่ครั้งที่1มาเลข2
ครั้งนี้เลือดข้าครึ่งหลอดเจ้าต้องเอาชนะข้าให้ได้ ไม่งั้นเจ้าจะอายหมา หมาที่อยู่หน้าเซเว่น
ให้เอาปืนก่อนดิ
อุ้ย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 
กระสุนหมด
อุ้ย
กระสุนหมด กระสุนหมด
ไม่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 ให้หยิบปืน
เรียบร้อยใช่ไหม
ใช่เจ้าชนะข้าแล้วหนึ่งเท่าแต่เลือดเจ้าเหลือเท่านั้นคิดเหรอ
เกือบ
ว่าข้าจะปล่อยให้เจ้าไปหยิบเกาะ
ไม่ได้แล้ว ก็2 ใน 3ไงท่าน อยู่ไหนอุ้ย
นี่คือวิชาของอาจารย์ หายตัว วิชาหายตัว
แย่จริงๆ
ทีนี้ก็2-1แล้ว
จบแล้ว
เจ้าต้องเอาชนะข้าให้ได้ตานี้ถึงจะมีศึกชิงแชมป์
งั้นรอดูศึกชิงแชมป์รอบต่อไป งั้นตอนนี้ขอจบคลิปก่อน โอเค
อยู่ไหนเอ่ย เปิดเผย